สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้พี่โอขออนุญาตทำเป็นคลิปค่อนข้างมักง่ายอีกก็คือว่าไม่มีการตัดต่อเนื่องจากว่าได้รับโปสเตอร์จาก Five Star Production มาช่วยเหลือพี่โอในการทำคลิปแล้วนะครับ เราก็มีbackground มีรูปดารา มีภาพแสดงให้เห็นแล้วว่าหนังเรื่องนี้จะมีใครอยู่บ้าง มีตัวเอกอยู่ 3 คนนี้นะครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Roundup No Way Out หรือชื่อภาษาไทยว่าบู๊ระห่ำล่าล้างนรก เป็นภาคที่ 3 ของชุดนี้แล้วนะครับ ภาคแรกเกิดขึ้นในปี 2017 ชื่อ The Outlaw ภาคนั้นรู้สึกว่าพี่โอจะไม่ได้ดูแต่หลายๆ คนเขาก็ได้ดูแล้ว เขาก็เป็นมือปราบมาซอกโดชื่อในเรื่อง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ภาคที่แล้วเนี่ยเป็นภาคที่ประสบความสำเร็จสูงสุดก็คือภาคนี้นะครับ ที่พี่โอเอารูปปกของ คลิปที่พี่โอทำไว้เมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยครับ ภาคที่แล้วทำขึ้นในปี 2022 ก็คือ ฉายประมาณกลางเดือนมิถุนายนปี 2022 แล้วก็จนถึงสิ้นปีจนถึงต้นปีนี้นะครับทำรายได้รวมกันไปแล้ว 101 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นรายได้ที่สูงมาก แล้วก็เป็นรายได้ที่สูงที่สุดของหนังเกาหลีที่ออกฉายในปีที่แล้วในโลกนี้ด้วยนะครับ เท่ากับว่ามาดงซอกนี่เป็นซุปเปอร์สตาร์จริงๆ เพราะก่อนหน้านี้คือเอาไปฉายเมืองฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขาก็ดู เพราะว่าเขารู้จักกับดอนลีตอนเขาเปลี่ยนชื่อเป็นดอนลีแล้วนะ ที่ไม่มีคำไหนที่มันเกี่ยวข้องกับมาดงซอกเลย ก็อาจจะเป็นตัวดงนะครับ DON ดงก็เป็นดอนจากคำนี้ก็ได้ ก็ไม่ได้เป็นอะไรกับบรูซลีนะครับ แต่ว่าก็ทุบเก่งพอๆกัน พี่โอมีโปสเตอร์ที่เตรียมไว้อีกแผ่นหนึ่งนี่ครับ นี่เป็นหลักฐานว่าเขาคือคนที่คนทั่วโลกรู้จักแล้วดูคนที่อยู่ตรงกลาง นี่คือภาพยนตร์เรื่อง Eternals ของ Marvel นะครับในจักรวาล Marvel คนที่อยู่ตรงกลางมี 2 คนก็คือดอนลีและแองเจลิน่าโจลี Eternal มี 12 คนใช่ไหม2คนอยู่ตรงกลางแสดงว่าเป็นพระเอกนางเอกนะครับ <laughs> แองเจลิน่าโจลีและมาดงซอกคู่กันเขาเป็นแฟนกันในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเหตุให้ใครๆก็รู้จักเขาเรียบร้อย พอมีหนังออกมาเขาก็อยากจะไปดูกันนะครับว่า พละกำลังของดาราเกาหลีเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหน แล้วเรื่องนี้ก็ทุบจังเลยทุบมาตั้งแต่ภาคแรกภาค 2 แล้วก็ทุบจนถึงภาคนี้นะครับ คนร้ายจะร้ายแค่ไหนก็โดนทุบได้ จะทุบเขาเขาก็แกล้งเจ็บแกล้งอะไรแล้วก็กลับมาทุบตอบได้เหมือนกัน พี่โอได้ไปดูรอบสื่อมวลชนเมื่อวัน อังคารที่ 13 ใช่ไหมครับ <laughs> วันอังคารที่ 13 ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ Five Star Production ด้วย แล้วก็ใครที่ไปร่วมในรอบสื่อมวลชนเนี่ย ก็ได้อุปกรณ์ออกกำลังกายเพื่อที่ได้เข้มแข็งแบบดอนลี นี่พี่โอก็จะออกกำลังกายเป็นประจำตั้งแต่นี้ทุกวันนะครับ สิ่งนี้ Five Star ให้มาแจกใน TikTok ของพี่โอด้วยนะครับ ก็โปรดติดตามกันต่อไปว่าเราจะมีกิจกรรมแจกกันอย่างไร แล้วไม่ใช่เท่านั้นยังมีโปสเตอร์ขนาดเล็กเนี่ยครับ Round Up No Way Out โปสเตอร์ขนาดใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็จะมีโปสเตอร์ของ หุ่นพยนต์และปลุกพยนต์แจกอีกนะครับ อันนี้พี่โอตั้งใจว่าจะแจกในเพจโอเคนิติเทพ นอกจากกดติดตาม YouTube ช่องนี้ TikTok ช่องนี้แล้วก็ติดตามเพจใน Facebook ด้วยนะครับ มีโปสเตอร์ขนาดใหญ่เนี่ยแจกแล้วก็ ไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้เท่านั้น ดูเหมือนพี่โอจะทำขาดเมื่อกี้ได้ยินเสียงแควกแควกหนึ่ง มีเรื่อง อกซูด้วยสถานีผีดุครับ ก็จะคุยเรื่องนี้กันต่อ หนังภาคที่แล้วเนี่ยทำรายได้ไปสูงสุดของหนังเกาหลีทั้งหมด ในรอบปี และภาคนี้ก็ดูเหมือนว่าจะตามรอยภาคที่แล้วด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทำรายได้ไปแล้วกว่า 35 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วยังฉายไม่ครบทั่วทุกประเทศในโลกนี้ แล้วทิ้งช่วงห่างจากภาคที่แล้วถึง เกือบ 1 ปีคือ 364 วันครับ ภาคที่แล้วเข้าฉายในประเทศไทยวันที่ 16 มิถุนายน ภาคนี้เข้าฉายในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ก็คือเร็วขึ้น 1 วันนะครับ คะแนนในเว็บมะเขือเรื่องนี้ได้สูงมาก ได้จาก ประชาชนมากถึง 90% นะครับ แล้วก็ได้จากนักวิจารณ์พี่โอมองไม่เห็นละ ไม่เป็นไร ตรงนี้ นี่ครับ ให้ดูตรงนี้เลย นี่ คะแนนจากนักวิจารณ์สูงถึง 100% นะครับ และคะแนนจากประชาชนสูงถึง 90% โดยเฉลี่ย ถือว่าค่อนข้างสูงมาก หนังเรื่องนี้จัดอยู่ในประเภทอาชญากรรมระทึกขวัญและแอคชั่นนะครับนอกจากนำแสดงโดยดอนลีแล้วก็ยังมีลีจุนฮยอก มูเนทาเกะอาโออิกำกับภาพยนตร์โดยลีซังยงครับ ในโปสเตอร์นี้เราจะเห็นเขาเขียนว่าทุบไส้แตกนี่จริงๆนะพี่โอแอบอ่านครับ อาโออิก็คือคนนี้แสดงเป็นริกกี้เป็นพวกมาเฟียจากญี่ปุ่นนะครับ ส่วนอีกคนนึงที่บอกว่าล้างบางคนดีเนี่ย ก็ พี่โอขอดูรูปใหญ่กันละกัน นี่ คนนี้ครับมาจากญี่ปุ่น อาโออิมาจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับโซระอาโออิส่วนคนดีที่ว่าก็คือคนนี้เนื่องจากว่าเขาเปิดเผยแล้วว่าเป็นตำรวจนะครับตำรวจสองฝ่ายตำรวจดีตำรวจชั่วจะต้องหั่นหำกันเอง ห้ำหั่นกันเองนะครับพี่โอก็ชอบเล่นมุกไม่ใครจะตลกไม่ตลกก็ไม่รู้แหละพี่โอก็เคยเล่นมุกมาดมซอกมาดงซอกนะครับพี่โอก็เรียกว่ามาดมซอกแล้วก็เปรียบเทียบตัวเองว่ามาดมซอกเนี่ยก็หลายๆคนก็บอกว่ามาตรงซอกจะเหมาะกับพี่โอมากกว่า <laughs> พี่โอเห็นว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะมาตรงซอกมันเหมือนพวกโจรมุมตึกหรือไม่ก็แมลงสาบ <laughs> มาดมซอกนี่มันยังจะหอมหน่อยนะครับก็ภาคที่แล้วมีซบซอกกูด้วยภาคนี้ไม่ได้มานะครับภาคนี้เขาเปลี่ยนทีมใหม่เปลี่ยนหน่วยงานใหม่แล้วก็มาต่อสู้กับอาชญากรข้ามชาติอีกครั้งที่แล้วรู้สึกจะมีหลายประเทศนะมีฟิลิปปินส์หรือกัมพูชานี่แหละส่วนภาคนี้มีแค่ญี่ปุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับพี่โอชวนน้องสาวไปดูด้วยกันน้องก็บอกว่าชอบมาก เป็นหนังที่ดูสนุกดูแล้วตลกสนุกสนานดูได้ชิวๆไม่ เครียดถึงแม้ว่ามันจะไม่มีสาระอะไรมากไม่ซับซ้อนอะไรมากนะครับพี่โอก็เห็นด้วยพี่โอเห็นว่าภาคนี้กับภาคที่แล้วเนี่ยมีความต่างกันตรงที่ภาคที่แล้วมันโหดมากครั้งที่แล้วพี่โอรู้สึกว่าไม่พอใจที่มันเลือดตกยางออกมากเกินไปนะครับแต่ภาคนี้เบาลงเยอะเลยภาคนี้เน้นความตลกสนุกสนานดูแล้วบันเทิงเฮฮาร่าเริงกว่าภาคที่แล้วแล้วก็ภาพของความโหดร้ายนั้นก็ลดลงไปเยอะมากนะครับอย่างภาคที่แล้วเราจะเห็นเลือดสาดกระจายเห็นแบบ ชัดเจนอะแต่ภาคนี้มันจะมีแบบว่าฉากแทงฉากฟันที่จะไม่เห็นจะว่าฟันตรงไหนโดนตรงไหนเกิดเหตุ แล้วเกิดเป็นแผลอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็จะรู้สึกผ่อนคลายเบาลงไปความตลกก็ตลกมากขึ้น แต่ความซับซ้อนของเรื่องพี่โอว่ามันลดลงความจริงจังอะไรมันลดลงคนร้ายเนี่ยก็ไม่ได้ คนร้ายทั้งสองคนก็ไม่ได้เก่งอะไรมากโดยเฉพาะคนที่เป็นคนดีนะครับ ลีจุนฮยอกเนี่ย ดูเหมือนจะร้ายดูเหมือน เป็นองค์กรใหญ่โตมีพรรคมีพวกมากมายเอาจริงแล้วก็ มีกันอยู่3คนแล้วก็ไม่รู้เป็นความมั่นใจมาจากไหนว่าจะเอาชนะตำรวจแล้วเอาชนะแก๊งมาเฟียได้เขาก็ไป สองข้างนี้ก็ไม่ได้ถูกกันนะเขาก็ เป็นคนละขั้วกันเหมือนกัน ก็ต่างคนต่างก็ตามล่ากันแล้วก็ตำรวจก็ตามล่าทั้งสองฝ่าย พี่โอดูแล้วก็ค่อนข้างเพลิดเพลินแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่เครียดเหมือนภาคที่แล้วมีตลกผ่อนคลายเบาสมองกว่าภาคที่แล้วนะครับก็จะยกเว้นที่ไม่ชอบก็คือเนื้อเรื่องที่มันค่อนข้างอ่อนเบา คนร้ายไม่เก่งเลยพระเอกเก่งคนเดียว ไม่มีความซับซ้อนของเนื้อเรื่องแต่ก็ยังพอใจไม่น้อยไปกว่าเดิมนะครับพี่โอก็ให้เรื่องนี้ได้7 เต็ม 10ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณ Five Star Production แล้วก็ไปดูเรื่องนี้กันในโรงภาพยนตร์นะครับใช้ M-Pass ได้ ก่อนจบคลิปนี้พี่โอขอพูดอีกหนึ่งประเด็นซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ คือตอนก่อนที่จะได้ชมภาพยนตร์เนี่ยทางค่ายไฟสตาร์เขาถามพี่โอว่าพี่โอจะเอาแบบมีซับหรือไม่มีซับคะ พี่โอก็ต้องตอบว่าคือพี่โอเป็นคนอ่อนไหวทางด้านการใช้ภาษานะครับพี่โอก็ต้องตอบว่า พี่โอขอแบบมีซับครับ <laughs> มีซับฟังดูแล้วมันคล้ายๆกับว่ามีทรัพย์สินเงินทองไงเราเงินทองไม่ค่อยมีเราก็อยากจะมีทรัพย์ใช่ไหมครับเขาก็เลยเลือกภาษาเกาหลีให้แล้วทีนี้พอภาษาเกาหลีดูไปมันก็สนุกตามแบบต้นฉบับนั่นแหละแต่พอได้สอบถามกับน้องๆที่ได้ไปดูเวอร์ชั่นพากย์ไทยแล้วเขาบอกว่าพากย์ไทยสนุกมากตลกมากนะครับและที่สำคัญพากย์ไทยนั้นพากย์โดยทีมงานพันธมิตรซึ่งพี่โอชื่นชอบพันธมิตรในการพากย์ไทยมากถ้าเป็นหนังตลกไม่ว่าจะเป็นหนังเอเชียจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยรับประกันได้ว่าพากย์ไทยของพันธมิตรสนุกตลกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่พี่โอมีซับแล้วพี่โอก็จะไปดูแบบพากย์ไทยอีกเวอร์ชั่นหนึ่งครับพบกันในคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ